สวัสดี มาหลังจากที่ห่างหายมานาน วันนี้ได้มา1แพ็ค กับ อันละ10 บาท2อันนะ มาเปิดกันเลยมาหา การ์ด rare หวังว่าจะมีการ์ดทองให้เราบ้างนะ โอ้ ได้อสูรก่อนเลย อันที่สอง เอ๊ะ ทำไมดึงไม่ออก เอ๊ะ อ๋อ <laughs> ได้กิยูแหละทุกคน วิกิยูใบนี้ยังไม่มี ยังไม่มียังไม่มี เยี่ยมมากแสดงว่าแพ็คนี้เราจะ ไม่เกลือนะ หรือเปล่า จะไม่เกลือหรือเปล่า ใครได้การ์ดทองมาแล้วก็ยินดีด้วยเรายังคงหาต่อไป เอาไม่ออก การ์ดทองไหมนะอุ้ย น้องมุย มา ใบที่สี่อันนี้ออกง่ายจัง อ๋อ นายท่านนั่นเอง ใบที่ห้า ไม่ออกอีกละ เอ๊ะ เอ๊ะ เรนโงคุใบนี้ไม่มี ดูเหมือนว่าซองนี้จะไม่เกลือนะ มาใบที่หกกัน เอ๊ะ ดึงไม่ออกอ่ะ โอ้ นี่ก็เมนรองนะกินยาคุง เอาไม่ออกอีกแล้ว มา ขอใบทอง มาติดกัน กินยะแบบซูม จะได้อ่ะการ์ด ใบแบบว่า character ไม่มีกินยะเลยอ่ะ เศร้าซึม ไม่ออก การ์ดทองไหมนะ เปิดยากแบบนี้อุ้ย คุณมิสซิลีแหละ story ต่อไปเรายังคงไม่ยอมแพ้ ขอสักหน่อยเถอะการ์ด rare เนี่ย ไม่ออก อุ๊ย น้องทันจิโร่นะ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลยการ์ด rare รอบที่แล้วก็กว่าจะได้ ก็คือแต่พอได้นี่คือได้ซ้ำเลยนะ <laughs> 6 ใบอะรอบที่แล้ว วี นายหญิงและนายหญิงเข้ามาคู่กันนะทุกคน มา อันต่อไป ใบที่11แล้วก็เป็นนายหญิง ใบที่12อุ๊ย น้องวีแหละ หมดไป สำหรับ1แพ็คเรายังคงไม่มีวี่แววนะ แต่ว่าเราจะมาลุ้นอันนี้กันเผื่อว่าได้ เดี๋ยวขอตัดก่อนนะ เผื่อว่าได้การ์ดทอง อย่างมากเราก็ได้การ์ดทองแหละ รอบที่แล้วเราก็ได้การ์ดทองพิงโกคืออะไรไม่เคยเห็น <laughs> คนอื่นเขาได้มายังไง สงสัยมาก สงสัยมากเลย คนอื่นเขาได้ได้ยังไง เขาทำยังไงเขาถึงได้ <laughs> หรือเราไม่มีดวงเอง อ่ะ ได้มาแล้วนะ เดี๋ยวมาเปิดกันเลย อันนี้น่าจะตัดไม่ได้ เราก็ ใบแรก อุ๊ย เธอ เพิ่งพูด ไม่ขาดคำ เดี๋ยวก่อน หรือว่ามันได้จากเซเว่นจริงๆอะ อุ๊ย เราได้น้องคานาโอ เฮ้ย อีกซองหนึ่งยังไง อุ๊ย หรือว่าที่เขาหาการ์ดทองการ์ดอะไรพวกนี้เขาหาจาก ในซองพวกนี้หรอ อ่ะ น้องคานาโอมาพร้อมกับพี่งูแหละ ดูสิ ในที่สุด เราก็ได้มานะทุกคน การ์ดชมพู รอบที่แล้วเราได้การ์ดทองมาแล้ว รอบนี้เราได้การ์ดชมพูและการ์ดพี่กิยู มา อีก2อัน อันนี้จะได้ใคร การ์ดทองไหม อุ๊ย เธอ สีชมพู เขามาด้วยกัน เขามาด้วยกัน การ์ด pink gold แหละทุกคน เขามาด้วยกัน มันแอนนิดนึงนะ แต่ไม่เป็นไร บ้านผีเสื้อ มา อันสุดท้าย แบบว่าอันสุดท้ายคือต้องใช้กรรไกรตัด แป๊บนึงนะ ตื่นเต้นน่ะ หรือเราจะต้องแวะไปเซเว่นบ่อยๆ เราอาจจะมีวาสนาได้การ์ดทองกับเขาบ้าง เราจะต้องแวะไปเซเว่นบ่อยๆกันนะ เป็นสีอะไร อันสุดท้ายเป็นชึบ อุ้ย เธอ เขามาคู่กันสรุปว่า เราได้การ์ดพิงโก 3ใบ โดยที่หนึ่งซองนั้นเราได้มา1ใบ อีก2ซอง เขามาคู่กันเลยทุกคน เมนบ้านผีเสื้อจะต้องกรีดร้อง เดี๋ยวจะหาวิธีทับการ์ดให้การ์ดมันตรงนะ อาจจะต้องใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวเราจะไปใส่ เคสไว้ให้มันตรง ดัดให้มันตรงก่อนนะ เพราะฉะนั้นขอตัวไปเก็บการ์ดก่อนนะ บ๊ายบาย